happysky channel สวัสดีนะคะทุกคนเลย วันนี้นะจะมาแนะนำสำหรับการใช้เครื่องมือของ ไอบิสเพนท์ นั่นเองนะคะ วันนี้ฟ้าใช้ iPad เนาะ อันดับแรกเลยนะคะ เราเปิด iPad ขึ้นมานะคะ แล้วเราก็เปิดแอปตัวนี้ แล้วมาที่ตรงนี้เลยรูปพู่กันนะคะ อ่า พอเปิดมาในหน้านี้นะคะ จะเป็นหน้าของชิ้นงานต่างๆของเรานะ ถ้าใครที่เปิดมาใหม่ตรงนี้ก็จะว่างเปล่านะจ๊ะ ต่อมาเราก็จะไปตรงเลือกเครื่องมือที่เป็นหน้ากระดาษนะคะ ให้ดูเครื่องมือแถบด้านบนนะ แล้วกดเครื่องหมายบวกนะคะ ก็จะมาในรูปแบบของหน้ากระดาษนะคะ ให้ทุกคนเลือกหน้ากระดาษเลย รอบนี้ฟ้าจะใช้เป็นหนึ่งต่อหนึ่งนะ ตัวนี้เลย กดเข้าไปนะคะ หลังจากนั้นย่อกระดาษลงนะ วิธีการย่อกระดาษก็คือให้เราใช้นิ้วนะคะ สองนิ้วแตะที่หน้าจอมือถือแล้วก็ย่อขนาดลงนะจ๊ะ ได้แล้วเรียบร้อยนะ ทีนี้เรามาดูเครื่องมือตรงนี้เลย iPad นะคะ iPad แล้วก็แท็บเล็ตเนี่ยจะมีความพิเศษตรงที่หน้าจอเขากว้าง ดังนั้นเนี่ยเครื่องมือจะอยู่ คือเครื่องมือจะเด้งให้มาเห็นแบบนี้เลยนะคะ โดยที่มือถือโทรศัพท์มือถือทั่วไปเนี่ยเราจะต้องกดเครื่องมือแล้วถึงเขาจะเด้งเครื่องมือต่างๆขึ้นมานะคะ นี่คือความแตกต่าง เอาละ ทีนี้ สองคลิปก่อนหน้านี้นะคะ ฟ้าอธิบายเกี่ยวกับเครื่องมือเปลี่ยนรูปร่างแล้วก็คาถาวิเศษนะคะ แล้วก็รอบนี้ก็จะมาอธิบายส่วนที่เหลือๆเนาะ เรามาดูเครื่องมือ Lasso กันนะคะ ก่อนที่จะมาดู Lasso นะคะ ฟ้าขอวาดรูปก่อน วันนี้ขอวาดรูปสเต็ปเดิมนะคะทุกคน เอาแบบง่ายๆนะคะ ให้เป็นรูปหัวใจแล้วกันง่ายๆเลย เอาละ ทีนี้ถ้าเราต้องการที่จะใช้เครื่องมือ Lasso นะคะ เรากด Lasso นะ ที่เป็นเหมือนเชือกเนี่ยค่ะ พอกด Lasso เสร็จแล้วเนี่ย ให้เราใช้นิ้วไปลากส่วนที่เราต้องการที่จะตัดออกนะคะ ยกตัวอย่างตรงเนี้ย เราต้องการตัดออกนะ ฟ้ายังกดนิ้วอยู่นะคะ แล้วยกนิ้วขึ้น เห็นไหม เขาจะขึ้นเป็นเส้นประนะคะ หลังจากนั้นฟ้าจะขยับนะคะ ในส่วนตรงนี้นะคะ ให้แยกออกจากตรงนี้นะคะ วิธีการฟ้าก็จะมาที่ layer แล้วก็ใช้เครื่องมือเคลื่อนย้ายนะคะ ตัวนี้นะ ตึ้ง แล้วก็ขยับ เห็นไหมทุกคน มันขยับออกมาแล้วนะ เอาล่ะ เป็นหัวใจแตกหักนั่นเองนะคะ ทุกคนจ๋า เสร็จแล้วนะคะ กดเครื่องหมายถูก เอาล่ะ ทีนี้เขายังมีเส้นประอยู่ใช่ไหมคะ เราก็มากดตรงนี้ก็ได้นะคะ หรือเรากดตรงนี้ก็ได้ หรือตรงนี้ก็ได้นะคะ ฟ้าลองกดตัวนี้นะ เอากดตัวนี้ก็ได้ อ่ะ แล้วก็หาเครื่องมือตัวนี้เห็นไหม มันเหมือนกันนะคะ เป็นการลบส่วนที่เราเลือกนะจ๊ะ กดเลย ตึ้ง เห็นไหมเส้นประหายไปแล้วค่ะ นี่คือ lasso นะคะ เป็นการแบ่งออกนะคะ แบ่งออกเคลื่อนย้ายได้ด้วยนะ เคลื่อนย้ายก็ใช้เครื่องมือเคลื่อนย้ายนะคะ ตัวนี้ เครื่องมือตัวนี้นะคะ เปลี่ยนรูปร่างแล้วก็เคลื่อนย้ายรูปภาพของเรานะจ๊ะ เอาละนี่คือ lasso ต่อไปฟิลเตอร์ค่ะ ตัวนี้กดเลย ฟิลเตอร์นะคะ ก็จะมีเครื่องมือต่างๆอยู่ด้านล่างนะคะ การใช้งานนะ ซึ่งมาดูตรงนี้ปรับสีกดปรับสีนะคะ ปรับสีก็จะมีแบบเยอะแยะมากมายเลยค่ะทุกคนเห็นไหมโอ้โห เยอะจริงๆนะคะ เอาละมาดูเครื่องมือต่อไปเบลอ ถ้าเราต้องการที่จะให้เขาเบลอนะคะ เราก็เลือกยกตัวอย่างนะ ฟ้าจะลองเบลอแบบอันนี้แล้วกันลองดูนะ กดตึ้ง เห็นไหมคะทุกคน รูปภาพเนี่ยเขาจะเบลอเห็นไหมรูปหัวใจจะเบลอ เราสามารถที่จะปรับรัศมีเนี่ยเห็นไหมเบลอมากเบลอน้อยเบลอตรงกลางเบลอแบบไหนเนี่ยปรับได้เลยนะคะ หรือเราจะใช้แบบ unsharp masks อ่ะดูนะมันก็จะมีแบบเอ่อเห็นไหมมันจะเป็นแบบขาดขาดนะ เราลองดูเบลอแบบนี้นะเบลอแบบโมเสกหรือเบลอแบบภาพแบบเบลอๆนะคะ ฉากหลังนู่นนี่นั่น ก็ดูจากตัวอย่างตรงนี้ได้เลยนะคะ เห็นไหมข้างหลังมันจะเบลอๆหน่อย เอาล่ะ อันนี้ก็ลองไปเล่นดูนะคะ มันมันมันเยอะมากนะคะ ด้วยความที่ไม่อยากให้คลิปยาวเนาะ ทุกคนลองไปกดเล่นดูนะทีละเรื่องเนี่ยนะคะ รูปแบบกดรูปแบบ พอกดรูปแบบแล้วนะคะ ก็จะมีเห็นไหม การใส่ขอบนะคะ การทำเป็นขอบแบบกระจกนู่นนี่นั่น ขอบยกนูนนะคะ เห็นไหม ขอบยกนูนมันก็จะนูนขึ้นเห็นไหมคะทุกคนนะ ขอบมันก็จะแบบนูนๆขึ้นมานะคะ เห็นไหม ขอบแบบนูนแบบอย่างนี้นะ เหมือนลูกโป่งนะคะ ทุกคนนี่เอาละ ขอบแบบไหนอีก หรือการทำเป็นขอบขอบนอกขอบในนะคะ แบบนี้นะ แต่ว่ามันต้องเปลี่ยนสีเนาะ อ่า เห็นไหม ก็จะได้เห็นชัดขึ้นนะคะ เพิ่มขนาดเห็นไหม เส้นขอบนะคะ เอาละ นี่คือตัวอย่างนะคะของฟิลเตอร์นะ กดฟิลเตอร์มาอีกรอบหนึ่งเห็นไหม มันมีเยอะแยะมากเลยตรงนี้นะ ต้องลองไปกดเล่นดูนะ เห็นไหม เออ เยอะจริงนะคะ ทุกคนดูสิ นะ เห็นไหม เอาละกรอบด้วยนะคะ ใส่กรอบก็คือทำตารางเนาะ เดี๋ยวรอบหน้าจะทำคลิปมาฝากนะคะ เกี่ยวกับการทำตาราง โอเคละ ต่อไปมาดูเครื่องมือต่อไปนะคะ แปรงสีพูดไปแล้วนะ ยางลบ ยางลบกดยางลบนะคะ อันนี้ก็ปรับขนาดของยางลบนะ นี่ สามารถเปลี่ยนรูปแบบยางลบได้นะคะ นี่เป็น marker ก็ได้ ลบง่ายๆนะ แล้วก็ลบไปเลยเห็นไหมคะทุกคน นี่นะ อ่า นี่คือยางลบนะคะ เอาละต่อไปทำแบบเป็นรอยเปื้อนกดนะคะ เรามาปรับขนาดตรงนี้ได้ ดูชนิดตรงนี้นะ ชนิดรอยเปื้อนนะคะ ก็จะ อ่ะ มีแบบใช้ฟรีนู่นนี่นั่นนะ เปื้อนเนี่ย พอเรา พอเราเอานิ้วเราไปปัดเห็นไหม มันก็จะเป็นเหมือนแบบเปื้อนๆเห็นไหม เออ นะ เดี๋ยวเราลองกดตัวนี้ดูซิ มันจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไหม ชนิด ทุกคนฟ้าใช้แบบฟรีนะ มันก็จะมีตัวนี้ด้วย เราต้องกดดู เขาเรียกว่าอะไรนะ กด กดเล่นนะคะ เราถึงจะ ถ้าแบบ อ่ะ ดูนะนี่ เปื้อนแบบนี้คือเปื้อนแบบฝุ่นละอองนะคะ เปื้อนแบบ เอ่อ brush นะคะ เอาละ ก็ลองดูนะคะว่าแบบไหนที่เราจำเป็นจะต้องเอามาใช้นะคะ เอาละ นี่คือทำรอยเปื้อน ต่อไปก็จะเป็นเบลอ เบลอก็ระบายไปเลยเห็นไหมมันก็จะเบลอปรับแปลงนะคะ เห็นไหมมันก็จะเบลอเห็นไหม ถ้าเราอยากให้รูปภาพของเรามันเบลอเราก็เอามาเบลอเห็นไหมตรงนี้มันมันไม่เบลอใช่ไหมตรงเนี้ยฝั่งนี้นะคะ ฝั่งนี้ไม่เบลอเราก็ลองเบลอเห็นไหมอ่าจะเห็นภาพชัดเจนนะคะ เอาละ ต่อไปมาดูตรงนี้พิเศษ พิเศษเนี่ยมันก็จะขึ้นมาตรงนี้นะคะ มันจะเป็นเรื่องของการเปลี่ยนรูปร่างนะคะ อ่ะ ลองดูนะ มันจะเปลี่ยนอะไรให้เราไหม พอเราพอเราปรับใช่ไหม แปลงแล้วเราก็ดันเนี่ย เห็นไหมมันก็จะแบบหดๆนะคะ หดๆ ถ้าเราลองมาใช้เป็นทรงอันนี้ อ่า ดูนะ มันก็จะ คือมัน มันเหมาะสำหรับภาพอะไรอะ เวลาปรับแต่งเล็กๆน้อยๆนะ ใส่ปรับเอว ปรับนู่นปรับนี่นะ ถ้าเป็นรูปภาพเนาะ ส่วนมากฟ้าจะไม่ค่อยใช้เครื่องมือตัวนี้เท่าไหร่นะคะ เอาละ ต่อไปผ่านนะคะ ต่อไปเราก็จะมาดูเครื่องมือถังสี กดถังสีนะคะ กดถังสีก็คือ ถังสีก็คือใส่เป็นพื้นนะคะ โดยที่ตรงนี้มาดู layer ก่อน ฟ้าเพิ่ม layer เปล่าก่อนบวกนะคะ เอา layer เปล่ามาอยู่ข้างล่างนะคะ นี่นะ ฟ้าอยู่ layer ที่หนึ่งนะตอนนี้ แล้วหยุดที่ถังสี ทีนี้เปลี่ยนสีนะคะ ฟ้าจะใช้เป็นสีฟ้า นี่ แล้วเราก็นี่ เอานิ้วไปวางนะคะ มันก็จะเป็นสีให้เรานะคะ เดี๋ยวขอย้อนกลับก่อน มาตรงนี้ ปิดรูปหัวใจนี้ก่อน แล้วเรายังอยู่ที่ layer ที่หนึ่งนะ แตะ เห็นไหม ก็คือเป็นสีที่เราลาดใส่นั่นเองนะคะ ถังสี เอาละมา layer เปิด เปิดตาตรงนี้ เห็นไหม ก็จะประมาณนี้นะคะ ส่วนตัว T ก็จะเป็นเรื่องของอักขระนั่นเองนะคะ กดปุ๊บแล้วมาแตะที่รูปภาพ เป็นการพิมพ์นั่นเองนะคะ นี่เห็นไหม เป็นข้อความพิมพ์นั่นเองเนาะ เห็นไหมนะคะ ต่อไปตัวนี้นะคะ แบ่งเฟรมเนี่ย มันก็จะเป็นเรื่องของ อ่า การ เขาเรียกอะไรนะ การตกแต่งรูป มันจะต้องเป็นแบบรูปภาพแบบอย่างนี้อย่างงู้นอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวรอบหน้าตัวนี้ฟ้าจะเอามาแบ่งปันรอบหน้าแล้วกันนะคะ ส่วนตัวนี้ดูดสีนะคะ ก็คือเราดูดสีนะคะ เราเอานิ้วกดตัวนี้นะ เอานิ้วไปแตะตรงนี้ เห็นไหมมันก็จะเป็นสีตามนี้ ถ้าเอานิ้วไปแตะตรงรูปสีชมพูตัวนี้ก็จะเป็น อ่า เอา เอานิ้วแตะก่อนนะคะทุกคน แตะนะ แตะเป็นดูดสีแล้ว แล้วก็แตะตรงนี้ เห็นไหม แต่ส่วนมากฟ้าจะไม่ใช้นะคะทุกคน ฟ้าจะไม่ใช้เครื่องมือดูดสี ฟ้าจะใช้วิธีการเอานิ้วกดแช่ลงไปตรงสีที่เราต้องการเลย มันก็จะเป็นการดูดสี ซึ่งมันง่ายมากค่ะทุกคน ง่ายกว่าการไปใช้กดเครื่องมือตัวนี้นะคะ โอเค ต่อไปเครื่องมืออันนี้กระดาษนะคะ กดแล้วเนี่ยก็จะมีการเลือก เวลาเราต้องการที่จะหมุนซ้ายหมุนขวาก็สามารถกดตรงนี้ได้เลยเห็นไหม หมุน หมุน เก้าสิบ องศาไปทางซ้ายนะคะ หมุน เก้าสิบ องศาไปทางขวาเห็นไหม เอาละกดใหม่นะคะ กดตัวนี้แบ่งขนาดกระดาษเห็นไหมทุกคน เราสามารถปรับตรงนี้ก็ได้นะคะ เนี่ย ปรับตัวเลขตรงนี้ก็ได้ ลองดูนะ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ เห็นไหม มันก็จะเล็กขึ้นเห็นไหม ภาพมันก็จะโดนขยับให้มันเล็กลงนะคะ เอาละ ประมาณนี้นะคะทุกคน หวังว่าทุกคนจะพอเข้าใจนะ อาจจะสอนเร็วไปนิดนึงก็ค่อยๆกดหยุดเอาแล้วกันนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวถ้ามีอะไรดีๆ ฟ้าจะนำมาแบ่งปันนะคะ จะพาแต่งภาพแบบนู้นแบบนี้แบบนั้นนะคะ ถ้ามีอะไรที่อยากจะถามก็ทักมาคอมเมนต์ได้เลยนะคะ ช่อง happysky channel นะ ยินดีอยากแบ่งปันสิ่งที่ดีให้กับทุกคน แล้วเจอกันในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ